ครับ Servovision ครับ แนะนำ High Voltage BMS Battery Management System รุ่นประหยัด Low Cost High Volt สำหรับชุดนี้จะเป็นการ setup สำหรับ 36 ซีรีส์นะครับ ซึ่งระบบก็จะมีตัวลูกหรือ DAQ Data Acquisition หรือตัวลูกตัว Slave นะครับ กับตัว CPU Main MPU นะครับ ก็จะต่อสายสื่อสาร Serial Link มาเข้าที่ตัวลูกแต่ละตัว ตัวลูกก็จะต่อเป็นแบบ Multi-Dot นะครับ หรือ Serial Link ขยายได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี Bluetooth Setup ผ่านมือถือ หรือว่าการเซตผ่านหน้าจอสีดูมอนิเตอร์ ดูแต่ละเซลล์ ดูโวลต์แต่ละเซลล์ แล้วก็โวลต์อันนี้พอดีไม่ได้ต่อเซลล์นะครับ การต่อก็จะมี power supply ที่เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ ผ่านฟิวส์แล้วก็ผ่าน Quick Connector นะฮะ แล้วก็เป็น Wire Cable มาเข้า Connector ของ CPU unit กับอีกเส้นหนึ่งก็จะไปที่ Relay Unit ผ่าน Quick Connector ตัวนี้นะครับ Quick Connector ก็จะเป็นแบบ Plug and Play แล้วเราจะมีป้าย Connector ทุกจุดไว้ให้ พร้อมทั้งโค้ดสี ระบบก็จะมีการต่อ Discharge Relay กับ Charge Relay นะครับ เป็นรุ่น EV 200 Current Sensor นะครับ เพื่อ detect กระแส Discharge การต่อสายไฟกระแสสูงให้ดูใน Wiring Diagram ที่เราให้ไปกับคู่มือนะครับ แล้วก็ 12 โวลต์ก็จะมาผ่าน DC to DC connector ไฟเลี้ยงนะครับ รีเลย์รุ่นนี้ EV 2 200 จะมี Economizer Circuit อยู่ข้างในนะครับ ช่วยประหยัดไฟแล้วก็ไม่ให้รีเลย์ร้อนขณะทำงาน ไฟ supply 12 ถึง 24 โวลต์จากรีเลย์สีฟ้าจะเป็น charge relay กับ discharge relay ก็จะมาเข้า connector ที่นี่เพื่อต่อไปยัง terminal ภายใน CPU กล่อง CPU แล้วก็ปุ่ม Restart แล้วก็ปุ่ม Reset นะครับ อุณหภูมิแต่ละ unit ตัว DAQ unit ต่อได้ 12 เซลล์นะครับ เราสามารถต่ออนุกรมไปได้เรื่อยๆ หรือขยายไปจนถึง 96 ซีรีส์หรือ 400 โวลต์ แล้วแต่ โวลต์ก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของลิเธียมแบตเตอรี่ สามารถ control ควบคุมลิเธียมแบตเตอรี่ได้หลายชนิด นะครับ เราสามารถเพิ่มแล้วก็ต่อสาย serial link ไปได้เรื่อยๆ ขยายหรือจะ add on ขยายเพิ่มในอนาคตก็ได้ แล้วก็ อันนี้คือ คู่มือก็จะประกอบด้วย รีเลย์ หน้าจอนะครับ หน้าจอปุ่ม แล้วก็ ตำแหน่งการ display คำอธิบายครบ แล้วการต่อนะครับตัวนี้นะครับ การต่อก็จะ มีสาย จาก CPU unit ไปที่ Current Sensor เราทำเป็น Quick Connector ให้แบบเสียบไม่ผิดนะครับ และมีป้าย label ตลอด แล้วก็ อย่างที่บอกสายไฟเลี้ยงคอยรีเลย์ High Volt ก็จะมาต่อเข้าที่ CPU unit ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เรา อย่างที่บอกเราไม่ได้ต่อสายสาย Y ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ สาย Y จาก power supply 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ เราสามารถขยายได้ถึง 400 โวลต์หรือ 96 ซีรีส์ และได้ควบคุมได้หลาย ชนิดของ ลิเธียมเซลล์ อันนี้คือสายลิงก์นะครับ ต่อเข้าแต่ละ unit ตัว DAQ หรือ Slave Unit แต่ละตัว Slave Unit ก็จะมีสาย pair ไปต่อแต่ละเซลล์ ตาม diagram เราก็จะให้เป็นไดแกรมสี นะครับ แล้วก็คู่มือสีนะครับ อันนี้เราใช้ไดโอด High Power ไดโอดกรณีที่เป็น same port ชาร์จกับ discharge เป็นคู่เดียวกัน เป็นพอร์ตเดียวกันนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ เป็นการต่อ wiring ก็จะมีให้แล้ว แล้วก็ ตัว อันนี้เป็นแบบ different port นะฮะ wiring diagram เราก็จะมีให้ครบนะครับ ตัวนี้สามารถควบคุมกระแสต่อเนื่องได้ถึง 200 แอมป์ peak ก็จะได้ถึง 300 ถึง 400 แอมป์ กระแส peak ชั่วขณะนะครับ อันนี้เป็น config ถ้าต่อครบ ตัว DAQ ครบก็จะได้ 96 ซีรีส์ หรือถ้าจะเพิ่มซีรีส์ก็สั่งทำพิเศษได้ ได้จนถึง 500 กว่าโวลต์ อันนี้ก็เป็น config นะครับ การต่อขั้วต่อนี้